สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาปลูกดอกมากาเร็ตกันนะคะ เป็นดอกมากาเร็ตที่เราปลูกไว้ที่สวนนะคะ เมื่อประมาณตุลาปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็แบบโตเต็มที่เลยนะคะ เราสามารถที่จะแยกขยายหน่อปลูกได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเราตัดดอกไปหลายรอบแล้วนะคะ รอบนี้เราก็จะแยกแปลงปลูกค่ะ โดยวิธีแยกหน่อเนาะ เขาเรียกเป็นหน่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน่อที่เขาขยายออกมานะคะ แตกกิ่งหน่อออกมาเนาะ เราจะต้องรดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มก่อนที่เราจะแยกหน่อออกมาปลูกนะคะ เพื่อที่รากเขาจะได้ติดมาเยอะๆนะคะ เพื่อที่รากดอกไม้เราจะได้ไม่ขาดเนาะ มากาเร็ตที่เราปลูกนะคะ ก็คือทีแรกเราก็จะปลูกแค่ต้นเดียวใช่ไหม หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะแยกแตกกิ่งหน่อออกมานะคะ ต้นหนึ่งก็จะแยกได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ หน่อได้นะคะ สิบถึงยี่สิบ หน่อได้เนาะ เยอะเหมือนกันนะคะ แยกได้เยอะเลยค่ะ ลงทุนไปทีแรก อืม เราสั่งออนไลน์มานะคะ ตอนนั้นราคาต้นละสองบาทเนาะ แต่รอบนี้เราก็จะไม่ต้องจ่ายเงินนะคะ เพราะว่าดอกไม้เราขยายพันธุ์ได้เยอะนะคะ วิธีการแยกขยายพันธุ์นะคะ คือตอนที่เราดึงออกมาจะต้องดอกไม้เราจะต้องติดรากมาด้วยนะคะ แล้วก็แปลงปลูกค่ะ เตรียมเหมือนปลูกผักปลูกดอกไม้ทั่วไปเลยนะคะ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ รดน้ำให้ชุ่มนะ เพื่อดอกไม้เราจะได้ไม่เฉาแล้วก็ไม่ตายเนาะ ทำหลุมปลูกนะคะ ทำหรือไม่ทำก็ได้ เอาที่เราสะดวกนะคะ สะดวกทำก็ได้นะคะ แต่ว่าที่สวนเราจะทำหลุมปลูกนะคะ ปลูกผักปลูกดอกไม้เราจะทำหลุม เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันทำให้เราปลูกดอกไม้หรือปลูกผักได้เร็วขึ้นนะคะ เอาที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะ ทีนี้ที่สำคัญนะคะ หน่อที่เราแยกมาปลูกจะต้องติดรากด้วยนะคะ เขาจะต้องมีรากด้วยเนาะ เพื่อที่ดอกไม้เราเวลาปลูกอ่ะ เขาจะรอดนะคะ เขาจะได้ไม่ตายเนาะ อันนี้ก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะคะ เอ่อ หลังจากปลูกเสร็จนะคะ อันนี้ปลูกเสร็จเนาะ เราจะต้องกางสแลนให้เขาด้วยนะคะ กางคุมกันแดดให้ประมาณ สองสาม วันค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ดูแดดด้วยนะคะ ถ้าเผื่อว่าแดดจัดมากๆก็อาจจะ สามสี่ วัน ก็ ก็ดูแดดด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ หลังจากกางปลูกเสร็จเนาะ กางสแลนไว้สัก สองสาม วันเสร็จ เราก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ รดน้ำปกติเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ กะให้ต้นไม้เราแบบแข็งแรงเราค่อยใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยที่ใช้อยู่ที่สวนก็จะเป็นปุ๋ยมูลสัตว์นะคะ ขี้หมูกับขี้ไก่นะคะ ก็สลับกันสองอย่างนี้ บางทีก็จะมีปุ๋ยเม็ดสูตร สิบห้า สิบห้า ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงดอกไม้ที่เราปลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็คลุมกันแดดนะคะ กางสแลนให้นะคะ นี่เลย อันนี้ก็คือสแลนที่เรากางคลุมกันแดด สองสาม วันนะคะ รดน้ำเช้าวะเช้าเย็นค่ะ นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากปลูกปลูกได้เลยนะคะ ปลูกไม่ยากค่ะ เราทดลองมาแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ